โรงเรียนในสหวิทยาเขตละหานทราย โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ข้อมูลพื้นฐาน ที่อยู่ สองร้อยหกสิบสี่ หมู่ที่ แปด ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ข้อมูลผู้บริหาร นายประภาส สนิทรำ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายสุพจน์ ปานใจนาม ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายอภิชาวงศ์เมธชนัน ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายจันเทพ สุขกระโทก ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายบุญเยี่ยมวงศรีสา ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ บริบททั่วไปของสถานศึกษา จำนวนนักเรียน สองพันเจ็ดร้อยเก้า คน จำนวนครู หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ผู้บริหาร ห้า คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน พนักงานราชการ เจ็ด คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หก คน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สามสิบสอง เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก แผนการเรียนเข้มข้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา และแผนการเรียนศิลป์ทั่วไปอาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก มีจำนวนนักเรียน สองพันเจ็ดร้อยเก้า คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม หนึ่งร้อยสิบสองคน บุคลากรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ผู้บริหาร ห้า คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน พนักงานราชการ เจ็ด คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หก คน เปิดทำการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยนายกิมยงนันทวิเชษฐ์พงศ์ เป็นผู้บริหารโรงเรียนคนแรก และปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารคือนายประภาสสนิทรำ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวน สี่ คน ประกอบด้วย หนึ่ง นายสุพจน์ปานใจนาม รับผิดชอบบริหารกลุ่มงานบริหารทั่วไป สอง นายจันเทพสุกระโทก รับผิดชอบบริหารกลุ่มงานบริหารวิชาการ สาม นายอภิชาวงศ์เมธชนัน รับผิดชอบบริหารงานงบประมาณและงานบุคคล สี่ นายบุญเยี่ยมวงศรีสา รับผิดชอบบริหารกลุ่มงานกิจการนักเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เรียนรู้อย่างสุขใจ ใฝ่คุณความดี มีปัญญาเป็นเลิศ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา จนเกิดผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ผลงานด้านการจัดการเรียนการสอน ผลงานที่ได้รับ หนึ่ง ได้รับพระราชทาน เกียรติบัตรสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนขั้นที่สอง เกียรติบัตรแห่งการเข้าสู่สถานภาพ สถานศึกษาอบรมสั่งสอนเบ็ดเสร็จ บนฐานงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สอง เกียรติบัตรรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับประเทศ ด้านการพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานดีเด่นที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผลงานที่ได้รับ หนึ่ง กิจกรรมชมรม To be Number One ผลงานรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ To be Number One Teen Dancer สองพันสิบเก้า รุ่น Teen Eight ถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สอง ด้านการเต้น ตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันในเวทีระดับโลกที่ฟินิกซ์แอริโซนา ยู เอส เอ งาน Hip Hop International Thailand การแข่งขัน เอช เอส ไอ Thailand Hip Hop Dance Championship สองพันสิบเก้า รอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันระดับโลกที่สหรัฐอเมริกา ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันที่สหรัฐอเมริกา ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการแข่งขันผ่านรอบคัดเลือก รอบ ยี่สิบสาม ทีม จาก หกสิบห้า ทีมทั่วโลก รางวัล Popular Vote และรางวัลชนะเลิศ งาน Sneaker Showcase สองพันสิบเก้า ที่แฟชั่นไอส์แลนด์ช้อปปิ้งมอลล์ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกหนึ่งผลงานกับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขัน Street World Thailand สองพันสิบเก้า รุ่นจูเนียร์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สาม ด้านกีฬามวยไทย นักเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกไปสู่เวทีโลกมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก นางสาววนิชชาสิมวงศ์ มัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม รุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศตุรกี นักชกหญิงทีมชาติไทย ได้เหรียญทองแดง มวยไทยสมัครเล่นเยาวชนชิงแชมป์โลก รุ่นไม่เกิน ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ณ ประเทศตุรกี นางสาวปาริชาติยอดนางรอง มัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ รายการมวยสากลยุวชนและเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย ณ โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย กรุงเทพชกรุ่นอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ได้รับเหรียญทองแดง สี่ ด้านทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแอโรบิก มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง เหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี มัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม โรงเรียนในสหวิทยาเขตละหานทราย โรงเรียนละหานทรายวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ข้อมูลพื้นฐาน ที่อยู่ สิบห้า หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกหวาน อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหน หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ข้อมูลผู้บริหาร นายธนกฤษ พรหมบุตร ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ บริบททั่วไปของสถานศึกษา จำนวนนักเรียน สองร้อยหกสิบห้า คน จำนวนครู ยี่สิบเอ็ด คน รางวัลที่ภาคภูมิใจและผลงานดีเด่น วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชนะเลิศการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นตัวแทนจังหวัดบุรีรัมย์ เข้าแข่งขันการประกวดโครงงานนักเรียนระดับภาค ครั้งที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มูลนิธิเปรมติณสูรานนท์ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลสมาร์ทโมเดล นายธนกฤษ พรหมบุตร โครงการโรงเรียนสุจริต ผลงานระดับประเทศ โรงเรียนละหานทรายวิทยา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เนื้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสมจิต บ้านโคกหวาน บ้านหนองหมี บ้านหนองละหานทราย บ้านโคกสำราญหินลาดพัฒนา เดิมโรงเรียนละหานทรายวิทยา เป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ขยายสาขาขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียน และผู้ปกครอง ตำบลโคกหวาน ตำบลละหานทราย และตำบลถาวร ในการส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษาเพื่อลดปัญหาค่าใช้จ่ายและการเดินทาง พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมบุตรหลานให้เข้ารับการศึกษาอย่างทั่วถึง โรงเรียนในสหวิทยาเขตละหานทราย โรงเรียนรวมจิตวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ข้อมูลพื้นฐาน ที่อยู่ สี่ร้อยสามสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ข้อมูลผู้บริหาร นายณัฐนันท์ ศรีคุณ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ บริบททั่วไปของสถานศึกษา จำนวนนักเรียน สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน จำนวนครู ยี่สิบห้า คน รางวัลที่ภาคภูมิใจและผลงานดีเด่น วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับเงินสพฐ กระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนตาจงพิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ข้อมูลพื้นฐาน ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ม สิบสอง บ้านดอนมัน ตำบลตาจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน จำนวนนักเรียน สองร้อยสิบ คน ผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวทัศนีเนตรประโคน วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รางวัลที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ชนะเลิศระดับจังหวัดโครงงานคุณธรรมจริยธรรม มูลนิธิเปรมติณสุลานนท์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่งเข้าประกวดโครงงานระดับภาคครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง สภานักเรียนโรงเรียนตาจงพิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ได้ผ่านการร่วมกิจกรรมทำดีด้วยหัวใจไปกับ ที เอส ซี ของคณะกรรมการนักเรียนระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบโล่เพื่อเป็นเกียรติแก่โรงเรียนตาจงวิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ นางสาววริยาสายสว่างได้รับรางวัลระดับทองอันดับสอง การประเมินครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า นางสาวปทุมวดีสุขจันดี ได้รับรางวัลระดับเงิน การประเมินครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนไทยเจริญวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ข้อมูลพื้นฐาน ที่อยู่ สามร้อยสามสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหนึ่ง สองสองศูนย์ ข้อมูลผู้บริหาร นายวีระเทพ เนียมมหัตถี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวกำไลทิพย์ ราชแก้ว ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการ บริบททั่วไปของสถานศึกษา จำนวนนักเรียน ห้าร้อยสี่ คน จำนวนครู สามสิบสาม คน รางวัลที่ภาคภูมิใจผลงานดีเด่น ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับดีเด่นจากกระทรวงศึกษาธิการ สอง รับการประเมินระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการประเมินสำนักงานรับรองคุณภาพการศึกษา สำนักงานรับรองมาตรการและประเมินคุณภาพการศึกษา
โรงเรียนประคำพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ข้อมูลพื้นฐานที่อยู่โรงเรียนประคำพิทยาคม หมู่ที่ สิบแปด ตำบลหุทำนบ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหนึ่งสองสองศูนย์ ข้อมูลผู้บริหาร นางสาวเมนิสาประนามกา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางจิราพรรุกขสน ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการและพัฒนาระบบ วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นางสาวทีมานันลีประโคน ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ นายวิทยาบุตรอิน ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการทั่วไป บริบททั่วไปของสถานศึกษา จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน วันที่ภาคภูมิใจและผลงานดีเด่น สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนอย.น้อย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับดีมาก สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ต้นแบบ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการทดสอบระดับชาติพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นลำดับที่ สี่ ของกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก สิบสี่ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลเหรียญทอง รายการน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก โรงเรียนประคำพิทยาคม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้สถานที่ที่ทำการเรียนการสอนชั่วคราว บริเวณสำนักงานประปาส่วนภูมิภาค อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กรมสามัญศึกษาได้แต่งตั้งให้นายสลายุทธเสลารักษ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนประคำพิทยาคม และในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนได้ย้ายจากที่ทำการสำนักงานประปาส่วนภูมิภาค อำเภอประคำ มาอยู่ในที่ของโรงเรียนปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุ อยู่ในความครอบครองของกรมปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศเหนือติดถนนสายประคำละหานทราย ทิศใต้ติดคลองชลประทานและไร่นาของราษฎร ทิศตะวันออกติดหมู่บ้านหนองต้อ ตำบลหนองต้อ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ทิศตะวันตกติดกับพื้นที่สถานีกักกันสัตว์บุรีรัมย์ การจัดการศึกษาของโรงเรียนประคำพิทยาคมมีสองระบบ หนึ่ง ในระบบม.ปลายมีสองสาย หนึ่ง สายวิทย์คณิต สอง สายวิทย์คณิต ปวช โรงเรียนทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยการจัดการโนนดินแดง สอง ระบบการศึกษาทางเลือกโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสอง ข้อมูลพื้นฐาน ที่อยู่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ รหัสไปรษณีย์ สามหนึ่งสองหกศูนย์ ข้อมูลผู้บริหาร นายธนพลธนศรีรังกูล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายพิมลศักดิ์สืบสำราญ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ บริบททั่วไปของสถานศึกษา จำนวนนักเรียน หกร้อยแปดสิบหก คน จำนวนครูผู้สอน สี่สิบหก คน รางวัลที่ภาคภูมิใจและผลงานดีเด่น สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ เจ็ด ระดับประเทศ ประเภทสถานศึกษาระดับกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลยอดเยี่ยมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาระดับกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับรางวัลปปส.ระดับเงิน ประเภทสถานศึกษาที่มีกิจกรรมป้องแก้ไขปัญหายาเสพติด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลนักเรียนคุณธรรมจริยธรรมระดับประเทศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เมืองแต๊ะเกม หกสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนร่มเกล้าบุรีรัมย์ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับการรับรองมาตรฐานการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจาก สมศ.